네. 너무 아름다워.
สีแดง
와
มันแห้งหรือยังคะเนี่ย
우.
อย่างแล้ว
<laughs>
เนี่ยจับแล้วไม่
แต่ทางนี้สวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเห็นสองฝั่ง
เป็นเวทีด้านบนด้วย
นี่ก็มีแบบตรงนู้นด้วยนะคะ
ตอนนี้เราสามารถถ่ายรูปเช็คอินได้
ลงเลยค่ะ ลงเลยค่ะ
ได้ <laughs> นี่นะตรงนู้นเขาเปิดเพลงกันด้วย
โทรศัพท์ลงเลยค่ะ
ขอโทษนะคะนี่เรา
ขาจะได้ยาวๆค่ะ
จะเดินอีกไกลไหมอ่ะ
โทรศัพท์ลงเลยค่ะขาจะได้ยาวๆ
เพราะหนูว่าหนูก็ถือติดต่ำแล้วนะ
ร้อน
นี่นะคะเป็นจุดนี้นะคะ โอ้ร้อนค่ะ
เท่าไหร่
ที่ตรงนี้นะคะ
ร้อนนะคะ ทำไม มันร้อนขนาดนี้คะเนี่ย
พัดซ้ายหน่อยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อ่า นั่นแหละ นั่นแหละ จุดไคลแม็กซ์ทีนี้หันหันโทรศัพท์หน่อยค่ะ
คนเขาก็เยอะเขาจะเอาไปที่ไหนมาตำเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้วค่ะ สักครู่นะคะ